คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันศุกร์นะครับ ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับที่แอดมินได้บูชามาจากวัดไพพนานะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ หลังจาก เอฟ ซี พี่น้องได้มีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชค เป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่สนใจคาถาพระคาดาก็ จดไว้แค่ไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับยิ่งจะดีนะครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุสาธุสาธุ ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมี หลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันครับผมลุ้นๆไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับก็เข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์มินด้วยสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่นะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ